อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง กับยำมื้อแลงเนาะ แลงนี่ก็เมนู อาหารแลงครับ เมนู ไก่ย่างครับผมมือ มือแลงนี่ ไก่ย่างตัวยังไงงามๆครับพี่น้อง ย่างเหลืองเต็มหมดเลย ครับผม สวยงามครับ สองปากครับพี่น้อง ย่างไก่ตัวหนึ่ง ปากหนึ่งไปเฮ็ดงานแล้วครับผมไปเขาเว้นแล้ว เตือเถ่าสองเถ่าสองปากไก่ย่างตัวหนึ่งก็อยู่แล้วเนาะแรงนี่เนาะพี่น้องเนาะ สวยงามเลย ตามภาษาบ้านนอกเขาเลยครับ แน่อยู่แน่กิน อึดอึดอยากอยากครับพี่น้อง ก็ นี่แหละ ได้เมนูย่างไก่เนาะครับตอนแรก มีอย่างกินนั่นแหละพี่น้องแต่ว่ามี แนวอยู่แนวกินเนาะ มีไก่ก็กินไก่ เป็ดกินเป็ดไปซะละ ครับ เลี้ยงเอง เอาไว้กินเองเนาะพี่น้องเนาะ เหลือส่วนหลายก็พอไหลขาย อ่าเป็นทุนเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ม้วนหนึ่งก็เลี้ยง ครับนี่ ก็หลายตัวอยู่พอสมควรครับ กำลังเป็นบ่าวเป็นสาวรุ่นน้อย รุ่นน้อยก็มีครับ แหมอย่าตีกัน ญาติเขาญาติน้ำกันกินละพี่น้องบ้านเขาให้กินตอนแรกที่เอา ขึ้นเหล่าละ หลายตัวอยู่ครับ ซุ่มลูกน้อย ไปใส่บูบักเทิก อีกตัวหนึ่งไปใส่บัตร คือเห็นสามตัว บักอกตัวไง ตัวหนึ่งไปใส่บักแดงไอ้บักไล่เท่านี่ มาหลีอยู่นี่บักหนึ่ง ครับงามๆครับ สุดยอดเลยครับบักลึงใหญ่เอื้อนเถื่อนอยู่พูน กลางหมู่พุ่นละครับ บักแดงลำ มีสองตัว พี่น้องเอ้ย เนี่ยวิถีชีวิตบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ปาติโต ตัวงามครับ ตัวหนึ่งฟักไข่อยู่ ใกล้ๆ เป็ด มันห้อนครับมันยืดโจโลอยู่ แวะมาเบิ่งเมนูไก่เฮาครับพี่น้องข้าแต่ไปฝอยทั้งปุ่นกะทิใหม่ทิมได้ทั้ง ทุดจอดเลยครับผม เมนูคำนี่เนาะ ได้ยังกินเนาะพี่น้องไทยเฮาเนาะ ย่ำมาแรงครับ ทั้งนี้ก็นี่ละเมนูไก่ย่างนี่แหละครับ เรื่องสวยงามเลยสองปากไก่ย่างตัวหนึ่งผู้ละเครื่องเนี่ย คักดูพี่น้อง สวยๆครับผม ครับ ครับผมถึกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำได้เลยครับ กดติดตามให้ทีมงานระบบเสียงรากหญ้ากิตติพงษ์ Music นำเลยครับพี่น้อง อาทายนี่ขอปิดคลิปไปซ้ำนี่ครับผม ครับผมสวัสดีครับ